คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงปลายปีเนี่ยเราจำกันได้ที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วฝั่งปอยเปตเนี่ยเขาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้
ครับ
บ่อนคาสิโน
อืม
ชื่อว่าแกรนไดมอนด์ตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้สูญหายมากมายทีเดียวเป็นเรื่องของความโกลาหลของการเข้าไปดับไฟและการช่วยเหลือคุณผู้ชมเชื่อไหมคะล่าสุดเนี่ยเมื่อวานช่วงเย็นๆของวานนี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ทางฝั่งนู้นอีกแล้ว
ครับ อืม
ทำให้ประชาชนในฝั่งสระแก้วที่อยู่ที่ตลาดโรงเกลือก็ตกใจซ้ำขึ้นมาอีกเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะเป็นไฟไหม้ตึกสูงฝั่งปอยเปตของประเทศกัมพูชานะคะซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือของสระแก้วบ้านเรานั่นแหละค่ะทำให้ชาวบ้านนะคะต้องใช้คำนี้เลยว่าหนีตายแล้วก็มีการกระโดดจากตึกลงมาด้วยค่ะ พันตำรวจเอกรุ่งทองมนผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ตึกสูงในพื้นที่ฝั่งปอยเปตตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือและด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเบื้องต้นค่ะมีกลุ่มควันโพยพุ่งออกมาตลอดเวลาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะตึกนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณตลาดพุทราหรือว่าด้านหลังของเกนติ้งเมืองปอยเปตของกัมพูชาเบื้องต้นได้รับรายงานมาแบบนี้ค่ะว่าคนไทยที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ามีคนตกลงมาจากตึกดังกล่าวด้วยที่เห็นเห็นเนี่ยคือ1รายแล้วก็ยังมีข้อมูลมาด้วยว่าตึกนี้นะคะมีคนไทยพักอาศัยอยู่ด้วย หลังเหตุการณ์ค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศนะคะได้รับการประสานให้เข้าไปช่วยเหลือดับไฟแต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไปยังจุดที่เกิดเหตุกระทั่งมีภาพคลิปวินาทีขณะที่มีผู้ประสบภัยนะคะหลบหนีเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้ดังกล่าวแล้วก็กระโดดลงมาจากชั้น 8 ของตึกตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมขณะที่ ช่วงที่รายงานตอนนั้นนะคะ ยังคงต้องรอรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการก่อนเพราะว่าเป็นความมั่นคงด้วยถึงแม้ว่าเขาจะมีการประสานให้กู้ภัยของเราเนี่ยสนับสนุนรถดับเพลิงแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงยังจุดที่เกิดเหตุได้ลักษณะเดียวกันเหมือนตอนที่เราเข้าไปดับไฟในบ่อน
ครับ อืม ครับ
แกรนด์ไดมอนด์